สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะนำมานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ HONDA Mobilio นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว V เกียร์ออโต้ปี 2015 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะคะ ไฟคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวแต่อย่างใดนะคะ ไฟไม่เหลืองด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้จะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังของรถกันต่อเลยนะคะ HONDA Mobilio คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 2 จุดนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ รถสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ
Wow.
นี่ พับเบาะได้หลายที่เลยนะคะ สามารถวางของได้เยอะเลยนะคะ เป็นที่นั่ง 3 ตอนแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์หลังนะคะ มีแอร์หลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีลำโพงตรงนี้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับภายในนะคะจะเป็นสีเบจแบบนี้เลยนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ คันนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในนะคะเป็นสีเบจนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทุก ชั้นเลยนะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องของ HONDA Mobilio คันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะจ๊ะ สำหรับ HONDA Mobilio นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว V นะคะ ตัวท็อปเกียร์ออโต้ปี 2015 นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะ
Wow.
299,000 บาทนะคะ ผ่อนได้นานสุดนะคะ 84 งวดนะคะ งวดละประมาณ 6,000 ไม่ถึงหลักร้อยนะคะ 6,000 นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถส่งเอกสารเข้ามาให้เราตรวจสอบเบื้องต้นก่อนได้นะคะ เอกสารง่ายไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังแถมประกันเครื่องเกียร์ให้กับคุณลูกค้านะคะ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ดูแลคุณลูกค้า 79 รายการด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ก่อนออกรถเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ล้างรถอบโอโซนนะคะ ขัดเคลือบสีนะคะ ให้กับคุณลูกค้าก่อนออกรถอีกหนึ่งรอบนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรีกทมนะคะ หรือว่าจะเป็น LINE แอดของรถบ้านสมชายนะคะ TikTok รถบ้านสมชายนะคะ YouTube รถบ้านสมชายนะคะ สายด่วนนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0818151357 0818151357 0814803351 นะคะ 0814803351 นะคะ ใครที่กำลังหารถ SUV นะคะ แนะนำที่รถบ้านสมชายเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ